ทางด้านขององคมนตรีครับได้มอบอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้วประจำปี 2562 ถึง 2564 นายอัธนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้วประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ณ หอประชุมสานิตนาคสุขศรีอาคารศูนย์วิทยาบริการวิทยาลัยชุมชนสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันวิทยาลัยชุมชนสระแก้วครับก็มีนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอนุปริญญารวมทั้งสิ้น 213 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับอนุปริญญาบัตรในวันนั้นเนี่ยนะครับรวมทั้งสิ้น 157 คนก็แยกตามสาขาวิชาครับก็คือสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยจำนวน 41 คนสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นจำนวน 22 คน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจำนวน 37 คนสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนจำนวน 17 คนมีสาขาวิชาการบัญชีอีกจำนวน 18 คนสาขาวิชาการจัดการทั่วไปอีกจำนวน 9 คนและสาขาวิชาการจัดการอีกจำนวน 13 คน วิทยาลัยชุมชนสระแก้วดำเนินการจัดการศึกษาและการฝึกอบรมมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2545 กระทั่งปัจจุบันครับมีผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรอนุปริญญารวมทั้งสิ้น 2,725 คนและผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรฝึกอบรม รวมทั้งสิ้นเนี่ย 26,720 คนด้วยกันครับ